Episode สุดท้ายกันแล้วนะครับ กับธีมตัวประกอบใน Cosplay Contest Road to TGS รายการประกวดเพื่อเฟ้นหา Cosplayer มุ่งสู่งาน Thailand Game Show 2022 ที่จัดขึ้นในวันที่ 21-23 ตุลาคมนี้ สัปดาห์ที่แล้วเราได้ผู้ผ่านเข้ารอบออดิชั่นเพิ่มมาอีก 4 คน รวมทั้งสิ้น 9 คนด้วยกันในธีมตัวประกอบนี้ ซึ่งกติกาการแข่งขันก็ยังคงเช่นเดิม ถ้าผู้เข้าประกวดคนไหนผ่านเข้ารอบ คณะกรรมการจะมอบดาบยาวให้ แต่หากดาบที่ออกมาเป็นดาบสั้น ก็แสดงความเสียใจด้วย แต่คุณยังมีอีกหลายรอบหลากหลายธีมให้เข้าประกวดใหม่นะครับ และก็เช่นเดิม หากผู้เข้าแข่งขันคนไหนสามารถสร้างความประทับใจให้กรรมการได้เป็นพิเศษ คณะกรรมการจะมีดาบทองคนละ1เล่ม เพื่อมอบให้และผ่านเข้าไปยังรอบ final ได้ในทันที โดยคณะกรรมการในรอบนี้ยังคงเป็นคุณอ้าสันติต่อวิวัฒน์ผู้กำกับละครเวที คุณออนนี่อรัมภาจิงรักวงศ์คอสเพลเยอร์ชื่อดังระดับประเทศ คุณซาโตชิดลธรรมวาสนานันท์ครีเอทีฟและพิธีกรของ Online Station ผู้เข้าประกวดคนแรกของสัปดาห์นี้ จรวิทย์ หนุ่มหน้าหวานที่เพิ่งจะประกวดคอสเพลย์เป็นครั้งแรก มาในชุดของคามิซาโตะอายากะ ตัวละครจากเกม Genshin Impact ที่ชื่นชอบเป็นพิเศษ
ชื่อว่านายจรวิทย์ ก่อมเภรีมาในชุดของไอตัวละครอายากะจาก Genshin Impact ครับอายากะเป็นตัวละครที่โผล่มาในเนื้อเรื่องของเกมอะฮะแล้วค่อนข้างที่จะน่ารัก ผมให้เป็นแฟนคนที่3ของผมเลย
อ่ะแล้วหนึ่งสองใครอ่ะ
เอ้ย บอกไม่ได้ฮะตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากแต่ละคนก็ค่อนข้างจะจัดหนักจัดเต็มผมเห็นชุดคนหนึ่งอลังการมากเราโอ้เราจะสู้เขาได้ไหมอ่ะไม่รู้เลยตอนนี้ก็ยังประหม่าอยู่ก็ซ้อมมาพอสมควรฮะ ค่อนข้างมั่นใจแต่ไม่รู้ว่าพอเราทำจริงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นว่าทำได้ดีหรือเปล่าไม่มั่นใจเลยค่ะคามิซาโตะอายากะจากสำนักเทนเรียว ไปกำลังใจให้เราด้วยนะ
どうか見ていてください。
อยากถือพัดด้วยจัง หายตื่นเต้นหรือยัง
ไม่ตื่นเต้นอยู่ดี
พอดูจากอันนี้ที่สั่นนี้ก็คือ character ของตัวละคร
เปล่าเปล่าเปล่าครับ เปล่า
หายใจลึกๆไม่ตื่นเต้นวันนี้เราออกจะเป็นอายากะที่สวยน่ารักขนาดนี้นะ
เขาเข้าใจเลยว่าตื่นเต้นเพราะว่า ทุก movement อ่ะเห็นการสั่นโดยเฉพาะมือแบบ สั่นสั่นมากๆเข้าใจแหละว่าตื่นเต้นนะฮะมันก็เลยน่าจะส่งผลไปกับ การเคลื่อนไหวของตัวละครหรือเปล่าเพราะจริงๆอายากะมันจะอ่อนช้อยกว่านี้อะไรเงี้ยแต่พอเราตื่นเต้นอ่ะ ร่างกายมันก็เลย มันสั่นๆแล้วมันก็จะมีความแข็งขึ้นประมาณหนึ่งครับผม
เป็นการประกวดครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่ไงแล้วเลือกตัวที่แบบ
โห แต่คือ ดูรู้ว่าคิดมาแล้วก็ซ้อมมาเยอะใช่ไหมคะแต่แบบดูตื่นเต้น ดูตื่นเต้นมากอ่ะแบบเราต้องให้กำลังใจเอ้ยได้ได้ได้แต่คือแบบท่าอะไรเงี้ยจำได้เราสัมผัสได้เลยว่าซ้อมมาคิดมาแล้วอะแต่แบบอย่างที่บอกอะความเกรงมันทำให้เราแบบ มันดูแข็งไปนิดนึงอะ เออแต่แบบอย่าง lip sync อย่างท่าอะไรเงี้ยคือดูคิดมาก็ดีค่ะอยากให้แบบมั่นใจกว่านี้โอเค
จริงๆชื่นชมเรื่องของการแต่ง character ตัวนี้อันนี้ชื่นชมนะเพราะถ้าไม่บอกว่าเป็นผู้ชายนี่ไม่รู้เลย อันนี้พูดจริงเพราะว่าทุกอย่างมันดูเหมาะกับเขาอะอะไรเงี้ยในแง่ที่จะสวม character นี้แล้วก็การแสดงมันด้วยความตื่นเต้นละมึงไม่ได้ตื่นเต้นธรรมดาตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบ movement มันดูแบบเกร็งๆแล้วก็ไม่มีพลัง พี่ว่าถ้ามั่นใจความเชื่อบางอย่างมันจะเกิดขึ้นตอนนี้ความเชื่อมันมีตอนใส่ชุดอะแต่พอแสดงมันหายไป มันเลยทำให้แบบชีวิตของตัวละครตัวนี้มันหายไปซึ่งถ้ามีนะจะเจ๋งมากเลยอะ
ให้คณะกรรมการปรึกษากันก่อนละกันว่าตกลง จะผ่านหรือไม่ผ่าน
ความตื่นเต้นของจรวิทย์แสดงออกมาได้ชัดเจนเลยนะครับ และยิ่งเป็นการประกวดครั้งแรกด้วยแล้ว อาจจะทำให้โชว์ที่แสดงออกมานั้น ยังดูสั่นๆไปสักหน่อย ก็คงต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะครับ ว่าจะผ่านรอบออดิชั่นไปได้หรือไม่
ตอนนี้ดูมั่นใจอะ
ไม่
ตอนนี้ดูมั่น
อีกอันยาวกว่านี้
ใจอันนึงยาวกว่านี้มาก
ล้อเล่นอันนี้ดาบยาวเลย โอเคยินดีด้วยนะขอบคุณมากจ้าไว้เจอกัน
ขอบคุณครับ
เป็นคนที่ไม่ถามว่าดาบอันนี้ดาบสั้นหรือดาบยาว
เออแบบเย่กระโดดเลยเอ้า
เย่กระโดดก่อนปรากฏว่าเดี๋ยวดึงอีกอันเดี๋ยวดาบยาว
เออ เอาจริงๆถ้าน้องเป็นแบบตอนสุดท้ายเมื่อกี้ที่เขาแบบกระโดดดีใจนะใช่ไหมพี่
เออ
คือถ้า movement มันแบบแข็งแรงนะมันจะแบบโอ้โห
เออ ใช่ใช่เสียดายนิดเดียว
พอแต่งแล้วมันเอื้อด้วยโครงหน้าเขามันเอื้อแบบดูทรงเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย
ให้กำลังใจเขาซะหน่อยสิข่มขวัญสักนิดนึง
ก็ขอให้มีความมั่นใจและก็ตั้งใจนะครับผมแล้วก็
อืม
อย่าโลกแบบผมโลกมาก
โลกแล้วเกิดอะไรขึ้นก่อน
โลกแล้วตัวสั่นตัวสั่นแล้วมันทำให้การแสดงออกมาดูไม่
อืม
พลิ้วไหว
อ่า คิด
ไม่ออกมาไม่ดีทางที่คิดไว้อย่างที่ซ้อมไว้ขอบคุณครับ
อ่า มองไปที่กล้องแล้วส่งความมั่นใจไปค่ะ มองไปที่กล้องก่อนระดับแรก <laughs> ไปค่ะเจอกัน
เย้
ผู้เข้าประกวดคนต่อไปคินิจิที่กลับมาอีกครั้งหลังจากเดือนที่แล้วได้ดาบสั้นแต่ด้วยความไม่ยอมแพ้ครั้งนี้ดูเหมือนว่าเธอจะพกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมเลยล่ะครับ
ชื่อนางสาวภัทรมนเนติพัฒน์อายุ 17 ปี name cos ชื่อคินิจิค่ะ วันนี้ cos เป็นน้องเอ็ดดี้จากเกม Angel of Death ค่ะ จริงๆชอบบุคลิกของตัวละครเอ็ดดี้ค่ะ แบบเหมือนมีความอดทนอดกลั้นในตัวเอง เพื่อแบบว่าให้ทุกคนเห็นว่าเราเข้มแข็งนะ อยากจะตามเพื่อนที่ประกวดชนะไปรอบที่แล้วทันค่ะ แล้วก็อยากจะมาพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองสามารถทำได้กับการประกวดครั้งนี้ค่ะ รอบที่แล้วก็เหมือนไม่มั่นใจแต่รอบนี้ก็มีความมั่นใจมาสักครึ่งหนึ่งจากรอบที่แล้วค่ะ วันนี้เป็นเอ็ดดี้จากเกม Angel of Death เพื่อมาคว้าชัยชนะจากการประกวด TGS ในรอบครั้งที่2เขายังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เย้ ไง ฉันเอ็ดดี้ วันนี้มาทำอะไรก็ไม่รู้ แต่ฉันชอบการขุดศพ แต่วันนี้ไม่มีหลุมศพให้ขุดด้วย แต่ว่าวันนี้จะมาเล่าเรื่องราวของครอบครัวเอ็ดดี้ ครอบครัวเอ็ดดี้ก็คือ ครอบครัวที่ชอบขุดหลุมศพ และก็ชอบแข่งขันกันว่าใครจะสามารถทำหลุมศพได้ดีที่สุด ซึ่งฉันเป็นน้องคนเล็กสุดของครอบครัวนี้ แต่ว่าฉันมีพี่ชาย2คน ซึ่งเขาชอบแบบว่า ชอบทำไมก็ไม่รู้ถึงต้องมา ยุ่งวุ่นวายกับฉัน เนี่ยจอบเนี่ยเขาก็ทำพังแล้วก็เอาของแม่ไปให้เขาแล้วก็บอกว่า เนี่ย ทำไมน้องเอ็ดดี้ถึงชอบทำของพังทั้งที่ตัวเองเป็นคนทำ ไม่เข้าใจเลย ฉันเป็นน้องเล็กสุดทำไมต้องทำเหมือนฉันแบบว่าเป็นเด็ก ฉันก็โตแล้วนะ ไม่เห็นจะเข้าใจ ไม่เข้าใจเลย ส่วนเนี่ยก็หมวก เวลาใส่ก็ตอนขุดหลุมศพเท่านั้นแหละ แต่ว่าวันนี้ใส่ไม่ได้ขี้เกียจใส่ด้วย นั่นแหละนะ อันนี้ก็ได้หมวกรับต่อมาจากพี่ชาย พี่ชายชอบเอาของที่ตัวเองไม่ใช้มาให้ผมใช้ ซึ่งมันน่ารำคาญมาก ไม่เอาด้วยแล้ว ถ้าผมโตขึ้นผมจะออกจากครอบครัวนี้แล้วไปทำหลุมศพที่ตัวเองภูมิใจที่สุดก็คือต้องทำหลุมศพให้ใหญ่ มากเท่าโลกนี้เลย และสวยที่สุดจะไม่มีใคร กล้าเทียบทานเอ็ดดี้คนนี้ ย่า จบแล้วค่ะ
น้องดูอินเหมือนกันนะ
ลึกๆมาทำหลุมให้พี่ก่อนเลย เห็นน้องปุ๊บพี่อยากตาย <laughs> โอเคทีนี้มาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการดีกว่าแล้วว่าอยากจะไปขุดหลุมศพกับน้องไหมนะ
ฝากขุดให้พี่หลุมหนึ่งด้วยครับ <laughs> ก็เอาจริงๆการแสดงตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะใช้ไมค์ด้วยเหรอจะเอาไปพูดอะไรหรือเปล่าอ๋อพอเป็นการเล่าเรื่องแล้วรู้สึกว่าตอนที่น้องเล่าเรื่องอ่ะดูอินกับตัวละครมากๆก็เลยรู้สึกว่าชื่นชมตรงจุดนี้ครับก็อยากให้พัฒนาจุดนี้เพิ่มขึ้นไปอีกประมาณนึงมันจะเป็นเอกลักษณ์ของเราได้เลยครับ
ได้ขอบคุณค่ะ
จริงๆมันก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียเนอะเรารู้สึกว่าต่อให้เราเป็นจังหวะที่เป็นเดี่ยวไมโครโฟนเนี่ยก็ควรจะมี sound ประกอบแบบโป๊ะปะโป๊ะปะนิดนึงแล้วก็คือถ้าเราเป๊ะกับบทมากแล้วเราพูดสดด้วยอ่ะมันจะยอดเยี่ยมมากเลยเพราะแบบ acting น้องก็ได้อยู่แล้วอ่ะคราวหน้าอาจจะแบบหา sound นิดนึงเพราะว่ามีจังหวะที่เปลี่ยนช่วงการแสดงด้วยใช่ไหมล่ะ สู้ๆค่ะ
ในเรื่องความตั้งใจให้ผ่านนะแต่ว่าอันนี้เผื่อถ้าผ่านเข้ารอบไป ถ้าในกรณีถ้าเราจะต้องใช้วิธีการพูดในการสื่อสารการพูดให้ชัดเจนเพื่อให้คนที่กำลังดูเราแสดงอยู่เข้าใจเนี่ย การพูดสำคัญมากดังนั้นอาจจะเป็นจำเป็นว่าจะต้องพูดให้ชัดถ้อยชัดคำหน่อย เพื่อจะได้รู้ว่าอ๋อตัวละครกำลังเล่าอะไรอยู่นะบางทีกำลังสนุกเลยแล้วแบบ พูดอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ฝากเนาะแล้วก็มั่นใจกว่านี้ได้อีกพี่ว่ามั่นใจคือสิ่งนี้ที่สำคัญมากในการแสดงนะครับคนเล่นต้องสนุกและมีความสุขกับสิ่งที่ทำ พี่ว่ามันสามารถมีสิ่งนี้ได้มากกว่านี้อีกแล้วมันจะทำให้การแสดงของน้องดีขึ้นเรื่อยๆเนาะโอเคครับเอาใจช่วยครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเควันนี้สนุกไหม อย่างน้อยเราสนุกแล้วแหละนะแต่กรรมการใช้คำว่าเผื่อไง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องลุ้นแล้วว่าคณะกรรมการเนี่ยจะตัดสินว่ายังไงให้เขาได้ปรึกษากันก่อน
การแสดงของคินิจิวันนี้ไม่ใช้เสียงประกอบใดๆแต่ใช้เสียงของตัวเองเนี่ยแหละแสดงออกถึงบทบาทตัวละครแบบจัดเต็มมาดูกันว่าการเปลี่ยนวิธีการนำเสนอแบบนี้เนี่ยจะเข้าตากรรมการและคว้าดาบยาวกลับบ้านได้หรือไม่
ยินดีด้วยรอบนี้ผ่านแล้ว ยินดีอันนี้ดับยาวแล้วนะไม่ต้องกังวลนะถ้าสั้นก็จะสั้น <laughs> น้องเหมือนเป็นปมอะฝันร้ายอยู่ในใจอันนี้ดับยาวหรือเปล่าคะอ๋อยาวแล้วสินะไม่เหมือนรอบที่แล้วนะก็ยินดีด้วยนะ
น้องเขาตั้งใจอ่ะ
ใช่ผมว่า
แพ้ความตั้งใจจริง
การ คือการแสดงอาจจะไม่ได้เท่าไหร่เลยอาจจะมีข้อผิดพลาดเยอะแต่ผมว่าความตั้งใจเขาอะแล้วพอรู้ว่ามาครั้งที่สองเนี่ยผมว่า เออมันต้องคนแบบมีแบบ ตั้งใจมากๆอะถึงจะมาซ้ำอะไรเงี้ย
แล้วเขาก็ดูมีอะไรเพิ่มขึ้นจากรอบแรกด้วย
ครับผม
ครับ
ขิงซะหน่อย
ก็ในที่สุดหนูก็ผ่านแล้วนะคะ จากรอบแรกที่มาผิดธีมซึ่ง
<laughs> โอนดู
ครั้งหน้าหนูจะทำให้ดีที่สุดกว่ารอบนี้แน่นอนค่ะ
เอ้ยสุดยอดไปเลย รอดูนะคะ ไว้เจอกันครั้งหน้า
ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ย
ผู้เข้าประกวดคนต่อไปซาคุยะ มากิโนะชายหนุ่มที่ชื่นชอบการคอสเพย์และเจนเวทีการประกวด วันนี้มาในชุดของซาชา บลาวส์จาก Attack on Titan
สวัสดีครับ ชื่อเสวตโชติ ดุลยวิบูลย์นะครับ ก็ชื่อเล่นชื่อพลึกนะครับ หรือทุกคนจะรู้จักกันในวงการคอสเพย์คือซาคุยะมากิโนะครับผม character ของผมวันนี้ก็คือซาชาบราวน์ครับจาก Attack on Titan ซีซั่น3ครับเขาเป็นตัวละครที่ในช่วงซีซั่นแรกๆเนี่ยเขาบทน้อยมากๆเนาะแต่ว่าถึงเขาจะน้อยเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกชอบ แล้วก็ด้วยนิลักษณะนิสัยของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ถึงแม้ว่าในโลกของไททันเนี่ยมันจะโหดร้าย รู้สึกเสียดายมากเลยที่รอบก่อนรอบตัวเอกเนาะเราไม่ได้มาก็เลยรู้สึกว่ารอบนี้เนี่ย ถึงจะเป็นตัวประกอบก็ต้องจัดเต็มไม่แพ้ตัวเอกแล้วล่ะครับ วันนี้ผมในตัวละครซาชาบราวน์พร้อมที่จะถวายหัวใจในการประกวดของครั้งนี้แล้วครับ
สวัสดีค่ะ ฉันซาชาบราวน์ค่ะ คือทุกคน ฉันเอาขนมปังมาจากคลังเสบียง เอาไว้แบ่งกันกินทีหลังนะ <laughs> เอ้า นี่ แบ่งให้ครึ่งหนึ่งไงล่ะคะ อ้าม
เมื่อกี้ถ้าดิฉันหลบไม่ทันแล้วก็จะต้องกลายเป็นไททันวิปริตแน่ๆเลยนะโดนจรวดของน้องเสียบเข้าที่แสกหน้าไปล้อเล่นนะทำได้ดีมากเลยนะขยับหาพี่นิดนึงไม่ต้องกลัวพี่พี่ออนน่ากลัวกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะ บ้านะพี่ออนดูหิวนะคะ อยากจะทานที่น้องให้
อร่อยนะครับ
ลองได้นะ
การแสดงของเรารู้สึกว่าแบบใช้มีพ็อปเยอะแล้วก็เป็นตัวละคร ที่แบบรู้สึกอินเข้าไปในตัวมันเราชื่นชอบอะไรในตัวของซาชาอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าเรารู้สึกชอบในนิสัยของเขาครับที่ว่าถึงแม้โลกจะโหดร้ายเพียงใดเนี่ย ถึงแม้ว่ามนุษย์จะอดอยากหรือ แร้นแค้นแค่ไหนเนี่ย เขาก็ยังคงทำให้ทุกคนยิ้มได้ยังคงมองโลกในแง่ดีว่าถ้าเกิดช่วยเหลือมนุษยชาติได้เนี่ยหรือกอบกู้บ้านเมืองได้เนี่ยก็จะมีที่ดินในการทำกินครับดูเป็นความฝันที่ธรรมดาแต่ว่า มันก็ดูยิ่งใหญ่ในสายตาของผมหรือคนอีกหลายๆคนครับ
ก็จริงๆก็มีโอกาสได้เป็นกรรมการหลายงานที่น้องมาแสดงนะคะ รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่เลือก character ผู้หญิงหรือเปล่า ไม่ค่อยแน่ใจอาจจะเคยใช้เวทีอื่นแล้ว แต่ว่าอันนี้รู้สึกเป็นเลือกตัวละครได้ดีอ่ะได้เหมาะเกินคาดมากๆอ่ะแล้วก็เหมือนแบบเก็บ detail จุกจิกหลายๆอย่างทั้งเรื่องขนมทั้งนิสัยอะไรต่างๆ ก็คิดว่าเป็นการเลือกตัวละครที่เหมาะกับตัวเองดีค่ะ
ที่อธิบาย character มาเห็นนะเห็นในสิ่งที่บอกมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็ชอบตรงที่ว่า พอเป็นผู้ชายแล้วต้องไปแสดงเป็นผู้หญิงพี่ว่ามันมี movement หรือมี energy อะไรบางอย่างที่มันชวนให้รู้สึกได้ว่าเราเป็น character ผู้หญิงอะไรแบบเนี้ยครับแต่ว่าถ้าอยากจะเพิ่มถ้าเกิดได้เข้ารอบไปถ้าอยากจะเพิ่มนะครับพี่ว่าตอนนี้มันดูตื่นเต้นมากเลยเนาะ ดังนั้นความมั่นใจบางอย่างในการทำอ่ะเนื่องด้วยมันเป็นคนสู้รบเป็นประจำอ่ะพี่ว่าตอนนี้ movement มันอ่ะบางทีมันยังไม่แข็งแรง ตรงตาม character ที่มันชำนาญอ่ะพี่ว่าถ้าเรามั่นใจแล้วเราทำอะไรแบบนี้ให้มันแบบ มันเข้มข้นมากขึ้นกว่านี้หน่อยอ่ะพี่ว่ามันจะดีมากเลย
และเดี๋ยวต้องให้คณะกรรมการเนี่ยปรึกษากันก่อนนะว่าผลจะออกมาเป็นยังไงต่อไปนะลุ้นจะแย่แล้วนะ
ต้องบอกว่าการแสดงโดยรวมเนี่ยออกมาได้ยอดเยี่ยมเลยแหละครับ แต่อาจจะต้องปรับปรุงเรื่องการออกท่าทางให้ดูแข็งแรงกว่านี้สักหน่อย ว่าแต่จะมีผลอะไรกับการตัดสินใจของคณะกรรมการหรือไม่ มาลุ้นกันครับ
เชิญคณะกรรมการเลยค่ะ
พอไม่ต้องปรึกษาแล้วให้
โอ้ โหแบบนี้ก็ได้เหรอ ชอบมากเลยยินดีด้วยนะไว้เจอกันรอบตัดสินหรือจะมารอบหน้าอีกไหม
ก็ไม่ครับเพราะว่ามีประเภทที่น่าสนใจหลายประเภทเลยครับ
ออกมาอีกอะ จะได้มีตัวเลือกเยอะขึ้นเนาะโอเคคาดหวังแล้วนะ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณมากนะคะไว้เจอกันจ้า
ทำไมให้อ่ะ
เห็นแก่ขนไม่ได้เห็นแก่ขนมจริงๆก็เขาเก็บ
ทำไม <laughs> เมื่อกี้จะขนมแล้วนะจะขนมแล้วนะ
detail ไงแล้วเราเป็นซาชาก็เป็นตัวที่ชอบเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
เอ อ
นิสัยชอบกินเหมือนกันแหละ
บ้าจริง
ได้ดาบทองไปเลยอื้อหือสุดยอดไปเลย
ก็ขอกำลังใจแรงเชียร์แรงใจจากทุกคนด้วยนะครับ รอบหน้าจัดเต็มหนักกว่านี้แน่นอนครับผม รอบนี้แค่น้ำจิ้ม
อ่ะ แค่น้ำจิ้มนะคะแล้วได้ดาบทองงั้นขอขิงอีกประโยคนึงแล้วกันขิงเลยได้ดาบทองเนี่ย
ก็ รอบแรกก็ดาบทองเลยครับ
เอ้ยชอบอ่ะสุดยอดไปเลยไอ้ไว้เจอกันค่ะ
ผู้เข้าประกวดท่านสุดท้ายประจำเดือนนี้เชอริลเภสัชกรสาวที่ชื่นชอบการทำชุดคอสเพย์ด้วยตัวเอง มาในชุดของซูโครสจากเกม Genshin Impact ที่ก็เก่งกาจด้านการเล่นแร่แปรธาตุเหมือนกัน
ชื่อลิลลี่นะคะนามสกุลวารเสนค่ะ ชื่อเล่นชื่อเชอรี่ค่ะ แต่ว่าเรียกว่าเชอร์ดีกว่านะคะ name cos เป็นเชอรินค่ะ วันนี้มาใน cos เป็นซูโครสค่ะ จากเกม Genshin Impact ค่ะ ตัวละครซูโครสเนี่ยมันเป็นนักเคมีนะคะ ซึ่งมันก็คือตรงกับชีวิตเรา เพราะเราก็คือทำงานด้านนี้เราเป็นเภสัชกร มันก็คือมีบางส่วนที่คล้ายกัน ก็คือเสื้อก็คือทำเอง ถุงมือก็คือโมเอง หมวกก็คือทำเอง ตัดเองหมดเลยทั้งชุดค่ะ ก็คือแบบเล่าได้ทุกฝีเข็มเลย <laughs> ก็แอบหนักใจค่ะ จริงๆ แค่ขอวันนี้ขอแค่ผ่านเข้ารอบก็ดีแล้ว <laughs> ซูโครส Genshin Impact ค่ะ วันนี้ก็มั่นใจค่ะว่าจะผ่านเข้ารอบไปเจอทุกคนได้ในรอบถัดไปนะคะ เจอกันค่ะ
Customers? I'm Sucrose, Albedo's assistant. If you have any alchemy-related queries, you could always ask me. I do my best to help. Huh? Do I look nervous? My apologies. <sighs> I don't get out too often. I'm usually in the laboratory where there aren't many others to talk to. Huh. Hmm. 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 Absorption test. Ta! K! Ta! T! Anemo test 6308. Hmm. Huh. Huh.
เฮ้ย ต้องปล่อยให้กลับแล้วล่ะ <laughs> ผสมได้จริงๆด้วยบ้าจริงก็นึกว่าพูดเล่นๆเฉยๆแต่ทำได้จริงด้วยเหรอเนี่ย ตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
พี่ก็ตื่นเต้นไงเดี๋ยวมาฟังคอมเมนต์จากกรรมการก่อนดีกว่า
ก็เอาจริงๆผมชอบ prop ครับเพราะว่าอย่างซูโคสเขามีพื้นฐานเป็นนักปรุงยาอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็มีอาจารย์เป็นผู้ช่วยของอัลเบโดใช่ไหมตามเนื้อเรื่อง แล้วพอน้องเขาผสมออกมาแล้วแบบมีควันขึ้นมาจริงๆผมรู้สึกเฮ้ยอย่างน้อยเขาใช้ prop ได้แบบตรงกับ character แล้วก็มันดูดีอ่ะมันดูดีอ่ะผมชอบมากเลยรวมไปถึงกับตอนที่เขาต่อสู้กับ monster ใช่ไหมแล้วเขาโปรยอันนี้เพราะว่าตัวมันเป็นธาตุลม มันก็เลยดูสื่อได้ถึงตัวละครได้ดีครับ
เข้าใจว่าตื่นเต้นมากเพราะแบบดูบทอะไรก็แบบดูคิดดูเตรียมมาทุกอย่างแต่แบบอาจจะติดตรงที่ซ้อมน้อยไปนิดหรือว่าตื่นเต้นใช่ไหมคะ
ซ้อมนานไหม
ก็ประมาณสัก ก็ไม่นานค่ะ <laughs> แต่คิดอะนานคิดอะนานแต่ว่าซ้อมมาไม่นานเพราะว่ากลัวน้ำแข็งแห้งหมดเลยไม่ได้ซ้อมเยอะค่ะ
อ๋อค่ะก็แบบอย่างช่วงพูดก็อยากให้แบบปากเป๊ะกว่านี้หน่อยอ่ะให้อินกว่านี้ค่ะ
คล้ายกันคือพออะไรที่มันเป็น lip sync ถ้าเป็น lip sync เพลงเนี่ยไม่ยากเท่าวันนี้เพราะมันมี beat คอยกำหนดแต่พอมันเป็นลายพูดเนี่ยอันเนี้ยมันยากมากแปลว่ามันเน้นการซ้อม ถ้าเป็นไปได้ผมว่าพูดสดไปเลยน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมมองว่า ในเรื่องของชุดโอเคนะครับแล้วก็ prop ต่างๆที่เอามาใช้ดีน่าสนใจดีตรงกับ character อย่างที่ว่าแต่สิ่งหนึ่งที่ในฐานะนักแสดงที่ต้องกังวลอีกอันหนึ่งคือการใช้ space บนเวที อันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดในกรณีเราต้องไปเล่นบนเวทีที่มันมีเงื่อนไขเยอะกว่านี้สิ่งกีดขวางต่างๆอะไรเงี้ยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นเนาะที่จะต้องคำนึงถึงด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็มั่นใจกว่านี้หน่อยจะดีมาก เนาะอันนี้มันเหมือนเวมันมาแล้วมันดูน่าสนใจแล้วแต่มันเหมือนแบบ ไม่สุดอะอะไรเงี้ยครับ
อาจจะต้องซ้อมเยอะนะแต่ว่าต้องลุ้นก่อนว่าจะมีโอกาสได้ซ้อมหรือเปล่าเพราะว่าต้องอยู่ที่คณะกรรมการตัดสินแล้วนะ
เอาจริงคนใจร้ายไม่ใช่พวกเรานะ
อ้าวเหรอ
MC
หลอกว่านะ
แม่ พ็อปจัดเต็มจริงๆเลยนะครับสำหรับเชอริลแต่ตื่นเต้นและดูออกเลยมีความเก้ๆกังๆสักหน่อยว่าแต่คณะกรรมการจะตัดสินใจยังไงกับความตื่นเต้นในครั้งนี้มาลุ้นกันครับ
อ๋อ คุณรังแกผู้เข้าแข่งขันแบบนี้ก็ได้เหรอคะ
เขาดูน่ารักเขาดูน่ารักก็เลยต้องแกล้งนิดนึง
เมื่อกี้น้องเซไปวูบนึงเลยนะน้องแบบเปียแบบโอ๊ยจะลง
แต่เรียกฉันแบบเฮ้ย
ยินดีด้วยผ่านเข้ารอบนะขอแสดงความยินดีด้วยนะ
ไปแกล้งเขาเป็นไงล่ะ แล้วเมื่อกี้เขาเซเลยนะ
ก็เขาน่ารักไงก็เลยอยากแกล้ง
อ๋อ
เมื่อกี้รู้สึกไงบ้างที่หยิบขึ้นมาแล้วเป็นแบบอุ้ย
โอ้เซแล้วค่ะจะมูฟแล้วค่ะ
ซัดก็คือ ที่จริงกรรมการเขาแกล้งไง
ก็ทุกคนนะคะมาเจอกันนะคะมาดูกันว่าใครจะชนะ
เอ้ย เอ้ยเราก็ต้องเป็นเราหรือเปล่า
เราแน่นอนนะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
และอย่าลืมนะคะว่าในทุกๆเดือนนะเรามีรางวัลพิเศษนะ มอบให้กับคอสเพลเยอร์ที่คอสเพลย์ได้ถูกใจคณะกรรมการมากที่สุดจะได้รับรางวัลเป็น figure ลิขสิทธิ์แท้ไปเลยนะเป็นตัวละครที่เข้ากับธีมของการประกวดในเดือนนั้นๆซึ่งในเดือนนี้ก็คือธีมของตัวประกอบหรือก็คือ minor role นั่นเองนะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าคณะกรรมการเนี่ยเลือกใครเป็นคนที่ถูกใจคณะกรรมการมากที่สุดในวันนี
จ้ริงๆเราความเห็นตรงกันว่าจะมี2คนใช่ไหมที่โดดเด่นขึ้นมาก็คือน้องอิซุมิที่เป็นทหารคนหนึ่งคนนั้นอ่ะคือเขาเป็น character ตลอดเวลาเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งดีกับอีกคนหนึ่งก็คือน้องอาโอเป็นมอแร็กซ์ ก็อย่างที่พี่อาบอกก็คือน้องเขาโฟกัสกับเราตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ถ้างั้นแบ่งได้ไหม
แบ่งกัน4คน
ไม่ใช่ทุย
ยังอยากได้อยู่ยังอยากได้อยู่
ยังอยากได้อยู่ฝังใจ
ในเมื่อเราเลือกไม่ได้เพราะมันเลือกไม่ได้จริงๆอันนี้ยอมรับว่ามันดีคนละแบบงั้นเราขอแบ่งเป็นสองกองสองก้อนได้ไหม
ได้มั้งมันม
ซื้อ 3 3อะไรเงี้ยเพราะว่า
ี 3 3 6 อัน
คนที่ทำดีก็จะได้มีกำลังใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันมาถูกทางแล้ว อะไรแบบนี้ดีไหม
ทีมงานว่ายังไงนะคะอ๋อ ได้เนาะโอเคนะก็เพราะฉะนั้นคนที่ถูกใจคณะกรรมการมากที่สุดในเดือนนี้มีถึง2คนนั่นเองนะซึ่งก็คือ
อาโอค่ะ
แล้วก็
อิซูมิค่ะ
รับไปเลยนะของรางวัลเนี่ย figure ลิขสิทธิ์แท้ทั้ง6ตัวนะเอาไปแบ่งกัน2คนนะคนละ3กล่องนั่นเองยินดีด้วยนะกับน้องๆนะคะ และก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการประกวดรอบออดิชั่นของ Cosplay Contest Road to TGS คอสมันตลอดทั้งปีประจำธีมของเดือนนี้ซึ่งก็คือธีมตัวประกอบนั่นเองส่วนธีมในเดือนหน้าจะเป็นอย่างไรนะต้องไปติดตามชมกันได้ในเพจของ Thailand Game Show นะใครที่สนใจอยากประกวดเนี่ยบอกเลยพลาดไม่ได้นะเพราะว่าเรามีการประกวดเนี่ยทุกเดือนเลยนะใครที่สนใจต้องรีบติดตามแล้วเจอกันนะคะมาสนุกด้วยกันนะ
โอ้โหเฉือนกันไม่ลงจริงๆนะครับสำหรับผู้เข้าประกวด2ท่านที่คณะกรรมการชื่นชอบที่สุดก็เอาเป็นว่าเอารางวัล figure ไปตกลงแบ่งกันเองแล้วกันนะครับ และนี่ก็คือการประกวด Cosplay Contest Road to TGS ประจำเดือนมีนาคมในธีมตัวประกอบที่ได้ผู้ผ่านรอบออดิชั่นทั้งสิ้น 13 คนไปยังเวทีรอบ final ในงาน Thailand Game Show 2022 ซึ่งสำหรับใครที่สนใจต้องการจะประกวดก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่หน้า Facebook Fanpage Thailand Game Show ได้เลยครับมาสนุกด้วยกันเยอะๆล่ะ